โยโยโย สวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport นะครับแล้วก็เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารคลิปแรกเป็น 3 คู่ฟุตบอลซาอุดิโปรลีกนัดรองสุดท้ายนะครับเวลา 5 ทุ่มอัลคาซิยาอันดับ 3 จะเปิดบ้านเจออัลรูบาอันดับ 16 นะครับอัลคาซิยา 65 แต้มเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านชนะอัลเวด้ามา 3-1 นะครับ ตัวหลักๆก็นานิธานนานเดส มิดฟิลด์อุรุกวัยนะครับ มีคาเมรอนปุยตัส ตัวสเปนนะที่แล้วยิง 2 ลูก ข้างหน้าก็อีเกอัลเมนาตัวสเปน แล้วก็ตัวเก่าอย่างเปียบริกโอบาเมยังยืนข้างหน้านะครับ ในขณะที่อัลรูบามี 30 แต้ม เกมล่าสุดก็แพ้คาบ้านให้กับอัลคาลิดมา 1-2 นะครับ ยังต้องหนีตกชั้นดาวดังก็มีเคิร์สซูมาอดีตปะหลังเชลซีนะครับแนวรุกก็คริสเซนเตโยตัวสเปน ข้างหน้าโยฮันกุดมุนซันกับโอมาโซมากองหน้าทีมชาติซีเรียนะครับนัดแรกเจอกันอัลคาซิยาก็บุกชนะ 2-0 ก่อนเกมอัลคาซิยาเป็นต่อเยอะนะครับเอาง่ายๆอัลคาซิยาเนี่ยต้องการรักษาอันดับ 3 ครับส่วนอัลรูบ้ายังหนีตกชั้นแต่ฟอร์มแย่นะครับพี่เห็นมองว่าเอาไม่อยู่ครับเกมนี้วัดใจอัลคาซิยาเล่นในบ้านเป็นเกมสุดท้ายต่อหน้าแฟนบอลด้วยครับจะเปิดบ้านชนะขาดถึง 2 ประตูนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ขยับที่เวลา 5 ทุ่ม 20 นะครับไปดูอัลตาวอนอันดับ 8 จะเปิดบ้านเจาริยัตอันดับ 9 อัลตาวอน 42 แต้มเกมล่าสุดบุกไปเสมออัลนาเซอร์มา 1-1 นะครับก็นำโดยมูซาบาโรตัวแกมเบียครับมี 2 ตัวโมร็อกโกนะครับเฟกาแฟกับอเดลรามิดซาบิลีข้างหน้าเป็นโรเจอร์มาติเนสกองหน้าโคลัมเบียครับเจอกับอัลริยัต38 แต้มเกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านกับอัลชาบับมา 1-3 นะครับก็ตัวหลักๆก็โทเซ่ตัวโปรตุเกสเบอร์นาร์ดเบนซ่าตัวแคเมรูนนะครับข้างหน้าก็อิบราฮิมบาเยสตัวอิรักเล่นกับเซรูเรกากองหน้าฝรั่งเศสนะครับนัดแรกเจอกันอัลริยัตเปิดบ้านชนะ 1-0 ตามหน้าเสือเขามองอาตาวอนเหลื่อมนิดๆเอาง่ายๆว่าคู่นี้เป็นการเล่นเพื่อแย่งอันดับโดยตรงนะครับไม่มีผลต่อการลุ้นถ้วยอะไรแล้วครับหน้าวัดใจอัลริยัตพี่ใหญ่มองว่ามีโอกาสออกเสมอนะครับซื้อ2มุมวัดใจอัลริยัตจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับปิดท้ายที่เวลาตี 1ตรงนะครับไปดูอัลชาบับอันดับ 6 จะเปิดบ้านเจออัลดีฮัตทีมแชมป์ อัลชาบับ 57 แต้มเกมล่าสุดบุกชนะอัลริยัตมา 3-1 นะครับมีเกรนกาเมราคุมตรงกลางแนวรุกก็ดาเดียนโปเดงส์มียานิกกาลาสโกนะครับข้างหน้าเป็นฮารูนกามาราเจอกับอัลดีฮัต 77 แต้มเกมล่าสุดบุกชนะอัลราเอ็ดมา 3-1 จริงๆก็คว้าแชมป์ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับโลลองบลองต้องดูว่ามีเบนเซม่าหรือเปล่านะครับนัดที่แล้วก็ไม่มีชื่อเบนเซม่านะครับที่เหลือแดนกลางก็กองเต้ฟาบินโยนารุฮุสเซมอัวอามีซีเว่นเบิร์กไวอดีตนักเตะสเปอร์นะครับเจอกันมาแล้วฤดูกาลนี้ 2 นัดในนัดแรกในลีกอัลดีฮัตเปิดบ้านชนะ 2-1 ในบอลถ้วยคิงส์ครับอัลดีฮัตก็ชนะ 3-2 นะครับก่อนเกมเขามองใกล้เคียงเสมอในเสมอกันแต่ว่าด้วยความที่อัลดีฮัตเนี่ยได้แชมป์ไปแล้วนะครับพี่เอ๋มองว่าก็น่าจะผ่อนเครื่องแถมอัลชาบัตจริงๆก็เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้เหนียวแน่นตัวผู้เล่นก็พอสู้ได้ครับซื้อ2มุมเกมนี้วัดใจอัลชาบับปิดประตูแพ้นะครับไม่เสมอก็ชนะเลยครับสรุป 3 คู่คลิปแรกนะครับชอบไปที่อัลคาซิยาอัลริยัตและอัลชาบับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย